ดีครับนะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับบริษัทดรแฟรงค์นะครับเราก็ได้มีโอกาสนะครับสัมภาษณ์น้องชื่อน้องแอมนะครับเด็กหญิงกาญจนถา
อ๋อ
เจษฎาชัญญากุลนะครับซึ่งอยู่ชั้นอนุบาล
อ๋อ ชื่อมันยาวไม่ต้องบอก
นะครับซึ่งอยู่เพิ่งอยู่ชั้นอนุบาลเองนะครับซึ่งมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับระบบภูมิต้านทานนะครับเป็นภูมิแพ้นะซึ่งมันมีผลต่อผิวหนังของน้องแอม
ที
นะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามารับฟังจากครอบครัวของน้องแอมนะครับสวัสดีครับ
คร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่ะสวัสดี
ับ
นะครับ
คุณแม่
ที่แนะนำตัวนิดนึงครับคุณพ่อคุณแม่
อ่าจักรภพเจษฎาชัญญากุลนะครับคุณพ่อน้องแอมครับ
อ่าแพรพคพรเจษฎาชัญญากุลนะคะ คุณแม่น้องแอมค่ะ
อ่า
อ่าน้องแอม
เออ
น้องแอม
สวัสดีน้องแอมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ <laughs> นะครับไม่เป็นไรนะครับเรื่องราวของน้องแอมนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะฮะ ยังไงคุณให้คุณแม่ช่วย เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ
ค่ะปกติน้องแอมเนี่ยเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่กำเนิดนะคะแล้วก็เป็น ในเรื่องระบบการหายใจ จนถึงประมาณ สามสี่ ขวบก็เริ่มมีอาการทางผิวหนัง นี่ก็มาเมื่อเมื่อประมาณ ปกลางปีที่แล้วปีห้าเจ็ดนะคะน้องแอมก็เริ่มมีปัญหาเรื่องอาการคันทางผิวหนัง
ครับ
เยอะขึ้นโดย จากเป็นแค่จุดเล็กๆเป็นแผลนิดเดียวเนี่ยก็เริ่มลุกลามใหญ่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ บวกกับอาการทางการแพ้ทางอากาศด้วยทางจมูกเนี่ยก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็แนะนำให้น้องแอมเนี่ยเริ่มต้นก็คือทานยาแค่ตอนก่อนนอนแล้วก็ตอนหลังเนี่ยการแพ้ก็เป็นมากขึ้นไปเทสเนี่ยคือว่าแพ้แมลงสาบกับไรฝุ่น ก็ เอ่อต้องพ่นยาแล้วก็ทายาตามผิวหนังที่มีอาการคันก็คือมีสเตียรอยด์อ่อนๆอันนี้ก็คือพอ
อ๋อครับ
ผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยก็ใช้ใช้เป็นปกติเพราะว่าอันนี้หมอแนะนำเราก็ใช้ไปเป็นปกติ แต่นี้พอทาไป ด้วยด้วยกับน้องแอมเป็นเด็กที่ไม่ค่อยทานอาหารหมายว่าจุดหนึ่งแล้วเขาก็
อือฮึ
นอนนอนดึก
ครับ
พฤติกรรมที่บ้านก็คือนอนดึกก็ทำให้เขาเนี่ย เอ่อการแพ้เลเวลมันก็สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ เราก็ไม่รู้ว่าจะทำไงก็ เป็นเป็นตุ่มขึ้นตรงไหนก็ทายาสเตียรอยด์
อืม
จนจนที่แบบรู้สึกว่า น้องแอมเนี่ยมีอาการเป็นมากจนเรารู้สึกว่ามันผิดปกติก็ก็รู้สึกว่าคงไม่เหมาะไม่เหมาะกับสเตียรอยด์แล้วเพราะว่าจากสังหน่อยจะสังเกตจากมือเขานิ้วเขาเนี่ยจะแตก แตกแล้วเจ็บเจ็บปวดมันเหมือนเนื้อเนี่ยมันไม่ใช่เนื้อมันแข็ง แข็งจนสัมผัสได้เลยว่า ตัวเขาเนี่ยแค่จับเนี่ยเขาจะบอกอุ๊ยเจ็บมากเลยเพราะว่ามันไม่มีความยืดหยุ่นของผิวหนัง
หนังแข็งกระด้าง
เนื้อเนี่ย มันจะแบบแตกเหมือน เหมือนเนื้อหินน่ะมันมันมันไม่มีความยืดหยุ่นน่ะต้องบอกว่า
อืม
ผิวตรงตรงนิ้วเนี่ยทำให้เราเอะใจว่าเราคงมาผิดทาง
อ๋อเออเห็นคุณแม่มีมีภาพมาให้ ให้ดูด้วยใช่ไหมฮะ
แอมด้วยด้วย
นะครับ
น้องแอมอย่าเพิ่ง
น้องแอมน้องแอม
นะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวแม่จะดู ก็คือเริ่มต้นเนี่ยน้องแอมก็เป็นประมาณนี้ค่ะ คือทั่วทั่วตัวเขาเนี่ยเขาจะคันผิวหนัง แต่ว่าโดยทั่วไปที่ที่เรารู้จักคนที่เป็นภูมิแพ้เขาจะมีอาการคันถ้าออกทางผิวหนัง จะคันคันผิวหนังแม้กระทั่ง
อ๋อนี่นี่นี่ช่วงเริ่มต้นนะฮะช่วงช่วงเริ่มเริ่มเป็น
ใช่แต่ว่าเขาก็เป็นทั่วไปแต่ว่าเขาจะเกาจนถ้าไม่เลือดออกก็ไม่หยุดเกา
ครับ อืม
คือต้องเลือดออกอ่ะ จนจะรู้สึกว่ามันแสบอะไรเงี้ยเขาก็ถึงจะหยุด
ครับ
นี่ไหนก็ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็กินยาพ่นยาปกติ แล้วก็จะทาสเตียรอยด์ ในตรงที่เป็น รอยแผล
อืมมีมีมีภาพอื่นไหมฮะนะ
มันก็จะแห้งมันก็จะแห้ง ก็อันนี้ก็เริ่มต้นก็ยังดูดีอยู่ยังพอสวยอยู่ อันนี้ก็เริ่มแบบ
โอ้โหนี่นี่เริ่มรุนแรงใช่ไหมฮะ
เริ่มแบบว่าเกามากขึ้น
คือคือเป็นทั้งตัวเลยใช่ไหมครับ
เป็นหมดแม้ทั้งใบหู
อืม
หลังหู นิ้วมือ
เล็บ ทุกอย่างในร่มผ้า
นิ้วมือใช่หลังตัวเริ่มลุกลามไปทั่วจาก
มีภาพ
อันนี้คือมัน
อ๋อนี่
มัน เป็นนี่คือหยุดหยุดสเตียรอยด์หมดแล้ว แล้วก็หยุดทานพ่นยาด้วย
ครับ
แล้วก็หยุดทานยาแก้แพ้อากาศ คือหยุดหมดเลยเหมือนเหมือนหักดิบ คือไม่ใช้ไม่ใช้ยาแล้ว
อ๋อ ครับ
มันก็เลยปะทุออกมา
มีมีภาพต่อไปไหม
ปะทุออกมาจนทั้งตัวแล้ว
โอ้นี่ฮะ
ปะทุปะทุออกมา
แผลค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะ
ใหญ่
ท่านผู้ชมนะครับ
โอ้นี่ใหญ่แบบตรงนี้
เห็นแล้วน่ากลัวมากนะฮะ
แผลใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เป็นตัวที่ ตอนนี้กำลังแบบเริ่ม ไหนก็ใช้ น้ำเกลือล้างแผลแล้วก็
ครับ
ทายา
อืม
ทายาไม่มีสเตียรอยด์เลือกยาที่ไม่มีสเตียรอยด์สเตียรอยด์ที่จะทาให้แผลเนี้ยมัน มันแห้งอ่ะ แต่ว่าก็ต้องเอาน้ำเกลือล้างก็คือต้องใช้เวลาทำแผลประมาณ
อืม
วันเช้าก่อนไปโรงเรียนก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงกับการล้างน้ำเกลือทำแผลเนี่ย
ครับ อ๋อคุณแม่ก็ต้องทำ
เช้าเย็น
อย่างนี้ทุกวัน
ทุกวันเป็นอะไรที่แบบว่าที่สุดเลยหินที่สุดแล้วก็
แล้วงี้เวลาเอ่อน้องแอมเขาอาบน้ำ
ทรมาน ก็
แสบไหมฮะแล้ว
แสบ
อืม
แสบมีอาการแสบ แต่ว่าก็ ไม่รู้แสบแสบคันคัน
อืม
<laughs> มันก็ เลยก็เห็นว่าเอาบางทีตอนล้างแผลเนี่ยเขาจะแสบมากกว่าเพราะน้ำเกลือมันไปทำความสะอาดผิวหนังในส่วนที่มัน มันเป็นน้ำเหลืองอ่ะ
ครับครับ
มันเฟะหมดอ่ะ
อ่า
มันเป็นน้ำเหลืองอะมันเยิ้มไปหมด
อืม แล้วในในความคิดเห็นในทางการแพทย์คุณหมอบอกไหมฮะว่าน้องแอมเกิดจากสาเหตุอะไรยังไง
ก็
คือตอนนี้ตอนที่ไปหาหมอเนี่ย คุณหมอเขาก็บอกว่าเอ่อเด็กที่เป็นภูมิแพ้ <coughs> ก็จะคันที่ว่าเขาแพ้ที่ว่าไปเทสเนี่ย
เนี่ยครับ
ว่าแพ้ไอ้แมลงสาบแล้วก็แพ้ไรฝุ่น ก็คือก็จะมีอาการคันได้คุณหมอก็เลยแนะนำไอ้ตัวที่เป็นยาที่แก้อาการคันที่เป็นสเตียรอยด์
อืม ครับ
พอคันตรงไหนหรือเขาเกาเป็นแผลตรงไหนก็ให้ทาตรงนั้น
ก็ทาอ่าใช่
อืม
ซึ่งแรกๆเนี่ย <coughs> ก็คือทาไปแล้วอาการก็จะดีขึ้น
ครับ
แต่พอไปเรื่อยๆ แผลเนี่ยมันก็คือเราใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเอ๊ะทำไมตอนหลังๆทาแล้วมันไม่ดีขึ้น มันยิ่งไปกันใหญ่แย่มากขึ้นมากขึ้น
อืม ยิ่งยิ่งเราทาวงกว้าง เออ
ก็
ก็คือ
ด้วยเนี่ยแหละก็คือ
คือตอนที่ทาทาเนี่ยมันเหมือนกับมันจะดีขึ้น
อืม
ในช่วงแรก
เราเราเราจะยังไม่เห็นอะไร แต่ว่าพอตอนหลังๆใช้ทาเท่าไหร่ก็แผลก็ยังไม่หาย
ๆอืม
ก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม ก็เลยคิดว่าเอ้ยคงไม่ใช่ที่ว่าจะต้องหยุดตรงพวกสเตียรอยด์
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราหยุดสเตียรอยด์แล้วก็ได้มาลองใช้คอนโทรล
อ๋อ
พอเราพอตอนที่ลองใช้คอนโทรลเนี่ยครั้งแรกสุดก็คือตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเนี่ย
มันมันปะทุออกมา
แผลมันใหญ่
มันใหญ่
อ๋อ
มันกระปะทุมากขึ้น
มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ใหญ่แบบ
ก็คือมันก็จะ
เนี่ยมันใหญ่จากแค่มันมาจาก
อือฮึ
แค่จุดตรงนี้อ่ะ
ครับ
มันกว้างออกไป
อ๋อ
กว้างแล้วเนี่ยก็ทำแผลก็สังเกตว่ามันเป็นเม็ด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 ขึ้นมาแบบนี้เต็มหมดเลย
ครับครับ แล้วหลังจากนั้นเอ่อหลังจากที่มันปะทุแล้วเนี่ยนานไหมกว่าที่มันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้น
เออหน่อยนี่ทำแผลแบบเนี้ยประมาณเดือนกว่า
ประมาณเดือนกว่า
ที่หน่อยล้างอ่ะเช้าเย็น
นะครับแต่ช่วงนั้นก็คือหยุดสเตียรอยด์ทั้งหมดเลย
หยุดหยุดหมดเลย
นะ นะฮะ
แต่นี้ว่าคือหน่อยมาคิดว่าหน่อยอะหยุดเร็วเกินไปหน่อยก็เริ่มมากินตอนคืนบ้างเพราะว่ามันเห็นแล้วมันน่ากลัวแล้วก็เขาไปโรงเรียนอะมันไปยาก
ครับ อืม อ๋อ
ทำแผลแปะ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 จนเป็นมัมมี่เลย
อ๋อ
แปะผ้าก๊อซอะทั้งขาเนี่ยใช่ไหมน้องแอม
ครับ อืม
แปะ
นะฮะแล้วแล้วหลังหลังจากที่ที่เอ่อประมาณสักเดือนกว่าใช่ไหมฮะ
แปะทั้งขาเลย เนี่ยมันเริ่มแห้งแล้วเนี่ย
แผลก็เริ่มทุเลาลง
นี่ไงมันแห้ง
ก็คือ
คือคือมันไม่มีน้ำเหลืองละ
อ๋อ
คือตอนที่ใช้พอเริ่มลอง
อ๋อ
คอนโทรล ซี เนี่ยเราคือโอเคมันเห็นว่ามันปะทุขึ้นก็จริง
แต่มัน
แต่ข้อสังเกตตัวหนึ่งคือมันแห้ง
อ๋อฮะครับ
ก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคไอตัวที่มันลามออกไปก็จะมันก็เหมือนกับไอ้ลามเนี่ยเราก็ดูว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เป็นตัวของแผลนะแต่มันลามเหมือนกับมันเป็นวงของที่ผมเป็นคนทาเนี่ยสเตียรอยด์แล้วมันบานเรา
ครับ
เขา
ก็ทาพยายาม
พี่หน่อยบอก
อืม
ทา
เขาทายาแบบมันเลยอ่ะ
กลัวเขาคันเราก็เลยทารอบ
อ๋อ
ไม่ให้คัน
ทากว้างอ่ะทาแบบ
ตอนนี้เราก็เลยสังเกตว่าอ๋อตรงปะทุเนี่ยมันเป็นวงที่เราทาก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นการปะทุของสเตียรอยด์
อืม
ที่ได้ทาไว้ในผิวหนังที่มันสะสมกันมาเรื่อย
อืม ที่มันสะสมที่มันกดไว้ตรงนั้น
ใช่
ๆใช่
ใช่ไหม
ก็หลังจากที่พอเนี่ยพอยิ่งทายิ่งปะทุแต่ว่าทำไมเราถึงยังกินคอนโทรลอยู่เราว่าอย่างนั้นอยู่เพราะว่าแผลแผลข้างใน
มัน
ตัวส่วนตัวตัวที่เป็นแผลจริงๆเนี่ย
มันเต็มอ่ะ
อ๋อ
เต็มขึ้น
เนื้อมันเริ่มเต็มขึ้นแล้วก็มันแห้ง
เริ่มแห้ง
เริ่มแห้งขึ้น
อืม
พอก็อย่างที่บอกพอทำทาไปเรื่อยๆสักพักใหญ่ๆทาน
อืม
เพราะ
คอนโทรลซีไปเรื่อยๆสักพักใหญ่ๆ
ครับ
ก็คืออาการที่แผล บานขึ้นไง
ครับ
แห้งแล้วก็ค่อยๆเล็กลง
อืม นั่นคืออาการที่ที่เราสังเกตได้ใช่ไหมเพราะว่าเราเราดูแลอยู่ทุกวันทำแผลอยู่ทุกวัน
คือน้ำมันมันแห้งมันแห้งแล้วเนื้อมันก็มันเป็นสีชมพูขึ้นมานะที่เพราะเพราะหน่อยเนี่ยเป็นคนทำแผลประจำหน่อยเช็ดสะเก็ดแผลเนี่ยเนื้อมันจากที่มันมันยุบลงไปเนี่ยมันก็จะเสมอกัน
ครับ อืม ครับ มันเริ่มเติม เต็มขึ้นมา
แล้วมันก็จะเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ดูเดี๋ยวมันจะออกเป็นสีชมพูชมพูแบบเนื้อมันก็เต็มขึ้น
นะฮะ อ่า อ๋อ ครับครับ
เต็มขึ้นไปเรื่อยๆมันก็แห้ง
ไอ้น้ำเหลืองที่มันเคยเยิ้มก็แห้งไป
เออมันแห้งมันแห้งไป
อืม
แล้วก็
แล้ว
อาการคันน้อยลง
ฮะ อืม นี่คือคืออาการที่เราที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือ
อ่ะ
แผลแห้งนะครับ แล้วก็มีเนื้อสร้างขึ้นมา แล้วอาการคันทุเลาลงนะครับ
ใช่
และปัจจุบันหลังจากที่ได้ใช้มาสักระยะหนึ่งนะครับ ผลเป็นไงบ้าง น้องแอมปัจจุบันเนี่ยฮะ
ก็ น้องแอมก็ผิวหนังจากที่ตรงแขนนี่ยังแบบว่าเป็นเดี๋ยวนี้แขนน้องแอมโชว์แขนดิลูกแขนน้องแอมข้างไหน
อืม โอ้
ข้างไหน
ผิวเกลี้ยงหมดแล้วนี่ครับ
ตรงนี้อันนี้คือแขนน้องแอมแต่ก่อนนี้มันกว้างมากเลยนะ
อืม
กว้าง
อันนี้ยังมีร่องรอย
อันนี้แขนอันนี้คือแขน
นี่คือคือเริ่มดีแล้วใช่ไหมฮะ
นี่แห้งแล้ว
อันนี้แห้งแล้ว
ตอนแรกนี่แบบโหยแปะเป็น
อื
หลายสิบจุด
ม
เป็นไม่รู้เยอะแยะไปหมดอันนี้แขนแขนน้องแอมตรงนี้ไม่มีแล้วเนี่ยข้างเดียวกัน
อ่าอันนี้คือคือทุเลาแล้วใช่ไหมฮะ โอ้
แต่ตรงนี้ยัง
ผิวเกลี้ยงเลยฮะนี่ยังมีร่องรอยนิดๆนะฮะเป็น
อ่าใช่ นิดนิดนิดอ่าใช่ใช่ใช่
เป็นเงาจางๆนะครับ
ใช่ อันนี้ก็คือแขนอันนี้
แล้วตรงจุดอื่นใน
ตรงจุดอื่น
ตามตัวตาม
เอาแอมมาเปิดหลังให้ให้ให้
ขา
หันหลังค่ะ
หลังหน่อยหันหลังหน่อย
ยืนยืนบนนี้เลย
นี่ก็ได้นี่นี่ดีไหม
มา มาด้านหน้าเลยลูก มา ไหน
แล้วถอด
อ่า โชว์ โชว์ โชว์ลำตัวสิคะอ่า
หลังไหนหลังหลังน้องแอม
โอ้ยผิวเกลี้ยงหมดแล้วนะครับ
ก็
อ่า หันหน้าเลยลูก หัน
หนาว
หนาวนะไหมลูก
อ่ะ
อ่า ดูนิดนึง โอ้โชว์กล้ามหน่อย
อันนี้ก็คือ
โอเค นะครับ ขาเรียบหายหมดแล้วนะครับ นะครับอืม
จะมี อันนี้ที่แบบว่าตรงเนี้ย
อืม เหลือนิดหน่อย
เป็นอะไรที่ทาสเตียรอยด์เยอะที่สุดแล้วมันก็จะหายช้าที่สุด
อื ม ครับครับ
ของแอมตอนนั้น
นะครับ อืม โอเค นะครับ นี่ก็คือ คือผลนะครับของการที่เราได้ใช้ผลิตภัณฑ์คอนโทรลนะครับ ทำให้ระบบภูมิต้านทานของน้องแอมนั้นกลับมาแข็งแรงนะครับ แล้วก็มาทำลายเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ใน ในร่างกายของน้องแอมนะครับ อาการต่างๆก็ค่อยๆทุเลาทุเลาขึ้นนะครับ วันนี้
ตอนนี้ตอนนี้น่าจะ
เอ่อนี่นี่ยังมีร่องรอย
อันนี้อันนี้
นะฮะ อันนี้แห้งหมดแล้วเหมือนกัน
แห้งแห้งแล้ว
นะฮะ นะฮะ
แห้งหมดแล้ว
ถามนิดนึงฮะ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่รู้สึก รู้สึกอย่างไรนะครับ ที่ ที่ลูกได้หายจากการเจ็บป่วยตรงนี้
แล้วถามหน่อยนะแบบว่าทรมานมากตอนลูกเป็นนะมันแบบมันทั้งเหนื่อยเราแล้วก็ทั้งเหนื่อยลูกแล้วมันก็กลางค่ำกลางคืนก็ไม่ได้นอนอ่ะพี่
นะครับมีความรู้สึกอย่างไร อืม ครับ
แม่เกาหน่อยยกขาแม่ช่วยเกาแบบเป็นลิงเลยอ่ะทั้งคืนอ่ะ
อืมครับ
แล้วเขาจะคันแบบทรมานแล้วทำให้เขานอนไม่หลับแล้วมันก็ส่งผลให้ตัวเขามัน
ใช่เพราะเพราะระบบภูมิต้านทานยิ่งเขาได้ได้นอนพักผ่อนน้อยยิ่ง
มัน ใช่แต่ว่าตอนนี้เขาก็ เขาก็คันบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ทรมานคนอื่นแล้วตัวเขาก็หลับนอนหลับ
ห่าง อืม อืม
ก็ดีขึ้นใช่ไหมใช่ไหมลูกบอกสิ
อืมมันแบบหลับสบายมากขึ้น
อ่าหลับสบายมากขึ้น้อ่ะแอมทานคอนโทรลละกี่เม็ด
หลับสบายมากขึ้นโอ
วันละ
มื้อละ
วันละมื้อละสองเม็ด
มื้อละสองเม็ด
นะ
สองเม็ด
วันหนึ่งกี่เม็ดครับ
วันวันหนึ่งก็
กี่เม็ดลูก
สองบวกสองเป็นเท่าไหร่
สองบวกสองได้สี่
อ่านั่นแหละแอมทาน
อืม นะครับก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่นะครับช่วยฝากอะไรนิดนึงนะครับสำหรับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่มีบุตรหลานหรือมีการเจ็บป่วยคล้ายๆน้องแอมนะครับให้คุณพ่อคุณแม่ฝากช่วยฝากนิดนึงนะครับ
ทาน นี่ อ่ะคุณพ่อพูด
ก็คือตอนนี้มันก็เหมือนกับบอกว่าเราพยายามหาทางที่จะแก้ไข
ครับ
ทั้งทางหมอปัจจุบันแล้วก็หนทางต่างๆ ซึ่งเราดูแล้วแพทย์แผนปัจจุบันมันไม่ได้ตอบโจทย์
อืม
เราก็เลยมานั่งลองดูว่าอ่ะโอเคตรงนี้บอกว่ามันช่วยได้เราก็ทดลอง
ครับ
คือเปิดใจที่จะทดลองกับมัน
อ๋อครับ
แล้วก็สังเกต แต่ว่าครั้งแรกสุดก็คือว่าโอเคได้รับคำแนะนำมาแล้วเนี่ย
อืม
ก็คือครั้งแรกสุดทุกคนที่ใช้เนี่ยจะตกใจ เพราะว่าบางทีมันเหมือนกับบอกว่ามันดันออกมาแผลมันใหญ่ขึ้นมากขึ้น
อืมครับ
ใช่หมอ
แต่ถ้าเราสังเกตให้ดีๆคือมันแห้งขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งแผลมันจะดีแล้วก็เรียบขึ้น ซึ่งมันจะต่างกับตอนที่เราใช้สเตียรอยด์คือใช้ปุ๊บครั้งแรกมันดีเลย
ใช่มันผล
แต่พอนาน
อืม
เร็ว
ไปนานไปเนี่ยไม่ได้ผล
ครับ
ก็คือแผลยิ่งเวอร์ขึ้นเวอร์ขึ้น
อืม
เอ๊ะ เราเลยหยุดแล้วก็เปลี่ยนทิศทางไปตรงนั้น
ครับอืมมีอะไรจะฝากบอกกับเอ่อเจ้าของผลิตภัณฑ์คอนโทรลไหมฮะท่านดรพงศักดิ์อยากกล่าวอะไรกับท่านไหมครับ
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากเลยนะครับที่ได้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ที่ว่าสามารถทำให้น้องเขาดีขึ้น
อืม
เพราะไม่งั้นถ้าน้องเขาไม่ดีเราก็แย่ไปด้วยก็อย่างที่คุณแม่บอก ก็คือทั้งคืน เกาทั้งคืน
อืม นะฮะ
แล้วถ้าธรรมดาครับ คนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นลูกสภาพอย่างที่ถ่ายรูป
ครับ
ก็น้องๆเด็กดักแด้แล้วอะครับ
อืม
ต้องบอกว่าอย่างนั้น เราก็จะทุกข์ใจไปด้วย
มันเป็นอะไรที่ทรมานจริงๆนะมันทรมานมาก
ครับครับอืม
ครับผมก็ต้องขอบคุณทางด็อกเตอร์มากๆ ขอบคุณทางผู้คิดค้นผลิตภัณฑ์มากเลยครับ
ครับผม
ครับ
นะครับวันนี้ก็เราก็คงได้ทราบเรื่องราวของน้องแอมนะครับซึ่งป่วยเป็นโรคระบบภูมิต้านทานนะครับอ่อนแอ นะครับทำให้มีปัญหาเรื่องระบบผิวหนัง ซึ่งดูจากภาพนี้น่ากลัวมากๆนะครับ วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่น้องแอมและน้องแอมด้วยนะครับนะครับ ที่ได้ให้มาความรู้เป็นวิทยาทานกับพวกเรานะครับ หวังว่านะครับเรื่องราวของน้องแอมนั้นจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้ทุกคนนั้นได้เปิดใจเข้ามาเรียนรู้นะครับ แล้วก็เอาไปช่วยเหลือสำหรับตัวท่านเองและคนที่ท่านรักนะครับ วันนี้ผมและก็ ครอบครัวน้องแอมนะครับ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีในไว้ณโอกาสนี้ครับผม สวัสดีครับ